คิมอูบิน คิมอูบิน เอาขอเสียงให้วอแตกแล้วกินได้แล้ว ก่อนอื่นครับต้อนรับคุณเจยองด้วยนะครับวันนี้ที่มาเป็นล่ามแปลภาษาให้กับเรานะครับ안녕하세요
안녕하세요.
เชยองโด นะเชิญคุณคิมอูบินนั่งได้เลยครับ
앉으세요.
เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะฮะน้องๆครับระหว่างสัมภาษณ์พี่คิวขอแค่นิดเดียวนะฮะอย่าเพิ่งกรี๊ดนะครับเพราะเดี๋ยวจะไม่ได้ยินในสิ่งที่คุณคิมอูบินพูดนะครับโอเคไหม โอเคไหมรู้ว่าพี่คิวจะบังใช่ไหมเดี๋ยวถอยให้ โอเค ก่อนอื่นเลยครับ เรายังคงสัมภาษณ์กันไม่ได้เพราะว่า น้องๆยังอยากจะกรี๊ดอยู่ หล่อไหมครับ เท่ไหม ถ้าได้เป็นแฟนทำไงอ่ะ ไหนใครอยากซ้อนมอเตอร์ไซค์ยกมือให้ดูหน่อยเร็ว กรี๊ดดังๆกับวูบินหน่อยเร็ว ก่อนอื่นเลยครับเดี๋ยวให้คิมอูบินครับทักทายแฟนๆนะครับรวมถึงสปอนเซอร์ใจดีของเราแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนชาวไทยครับ
어, 안녕하세요. 저는 대한민국에서 온 배우 김우빈입니다. 반갑습니다.
สวัสดีครับผมคิมอูบินจากประเทศเกาหลีนะคะยินดีที่ได้เจอทุกคนในวันนี้ค่ะ
ครับ โอเคครับ คือ มันมีอยู่ไม่กี่สาเหตุหรอกครับที่ผมจะให้คุณคิมอูบินนั่งตลอดเพราะว่าเขาสูงเหลือเกินครับ
네.
เวลาที่คุณเข้าไปเล่นเทควันโดเนี่ยผมอยากจะให้คุณแบบเข้าห้องอาบน้ำบ่อยๆในละคร <laughs> เอาล่ะแต่ก่อนอื่นเลยครับไม่ทราบว่าคุณคิมอูบินครับเคยมาเมืองไทยหรือยังครับ
네, 태국에는 두 번째 방문이고요. 첫 번째는 광고 촬영 때문에 왔어요.
이번 팬미팅으로는 처음 태국에 왔습니다.
ก็คือครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะคะครั้งแรกที่มาค่ะไม่ได้เป็นทางการ
อ๋อ
เพราะว่า
ครับ
มาถ่ายโฆษณาผลิตภัณฑ์เกาหลีอะค่ะ แล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่มาแฟนมีตของเขา
ครับ บอกคุณอูบินสักนิดหนึ่งว่าหลังจากวันนี้ไปการมาประเทศไทยของเขาก็จะไม่ปกติแล้วครับ
네, 이렇게 생각했던 것보다 너무 많은 분들께서 진심으로 감사드립니다.
ครับ
ไม่เคยคิดว่าแฟนคลับจะมาให้กำลังใจเยอะขนาดนี้อะค่ะ เขาอยากขอบคุณทุกคนเลยค่ะ
โอ้โห อย่างนี้ครับน้องๆผมเชื่อว่านี่คือ Love at First Sight มันคือ Love at First Sight จริงๆเพราะไม่ว่า เขาจะสบตาไปทางไหนทางนั้นจะกรี๊ดตลอด แต่อย่างนี้นะฮะเราจะไม่ได้ยินในสิ่งที่คิมอูบินสัมภาษณ์กันนะครับ ระหว่างสัมภาษณ์ เก็บเสียงกันนิดหนึ่งเพราะว่าคุณอูบินพูดเบานะ แล้วเดี๋ยวพอบอกให้กรี๊ดกรี๊ดเลยโอเคไหม เข้าใจว่าเวลาเขามองไปทางไหนปุ๊บมันยากที่จะ ห้ามใจ แต่เก็บไว้ก่อนเก็บไว้สักนิดหนึ่งแล้วกันเนาะ แต่ตอนนี้เขามองตรงไหนอยากกรี๊ดปะล่ะ เอาอยากก็กรี๊ดสิ โอเค คำถามต่อมาครับคุณอูบินครับชอบและประทับใจอะไรในเมืองไทยบ้างครับ ยกตัวอย่างเช่นอาหารไทยแบบนี้ชอบไหมฮะ
음식은 지난번에 태국 처음 왔을 때 그 이름은 잘 모르겠는데 그 게살 요리랑 서류랑 같이 이렇게 들어있는 그 요리도 너무너무 맛있었고 어제 비행기에서 이렇게 내려오면서 태국에 제가 봤던 태국의 모습은 하늘이 거꾸로 되어 있다는 느낌을 많이 받았어요. 별자리들이 이렇게 바닥에 있는 것처럼 너무 아름답다는 생각을 했습니다.
ก็คือว่าเขาชอบอาหารไทยนะเพราะว่าครั้งแรกที่มาเขาไปมีโอกาสทานอาหารทะเลนะคะเขาจำได้ว่าเขาทานเนื้อปูผงผัดผงกะหรี่อะค่ะใช่เขาชอบมากเลย
ครับ ครับ อ๋อ
แล้วก็เขารู้สึกว่าตอนที่เขาอยู่ในเครื่องบินที่จะมาประเทศไทยอะค่ะ
ครับ
พอจะมาถึงอะค่ะ ตอนนั้นคือมืดใช่ไหมคะแล้วก็เขาเห็นแสงมาจากทั้งตึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
รู้สึกว่าเฮ้ยเขาเหมือนเห็นดาวที่อยู่ข้างล่างค่ะ
อ่า
รู้สึกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่สวยงามมากๆเลยอะค่ะ
ท้องฟ้ายิ่งมืดก็ยิ่งเห็นดาวชัดนะครับ ผมเชื่อว่าพรุ่งนี้คุณบูบินจะได้กินปูผัดผงกะหรี่เพียบเลยครับ ทุกร้านในประเทศไทยที่อร่อยน้องๆก็จัดมาให้นะฮะ และแน่นอนครับช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนนะครับจริงๆแล้วน้องๆแฟนคลับก็มีทำเสื้อมาให้กับคิมอูบินด้วยนะฮะนี่เดี๋ยวให้ทีมงานเอาขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะครับนี่ เสื้อ สวยไหมครับ สวยไหมครับ
너무 감사합니다.
ขอบคุณนะคะสวยมากเลยค่ะ
คือต้องบอกงี้ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนที่สุดของประเทศไทยเพราะจะเข้าสู่ช่วงเทศกาลสงกรานต์
네.
เทศกาลสงกรานต์คือเจอใครเราชอบสาดน้ำใส่ได้เลย
네, 송크란 축제에 대해서 이야기를 많이 들었었고
ครับ
시기가 맞았었더라면 같이 했으면 좋았을 텐데 좀 아쉬운 마음이 있습니다.
เขาก็รู้อยู่ว่าประเทศไทยมีช่วงสงกรานต์แล้วก็เขาก็อยากมาตอนสงกรานต์มากเขาเสียดายมากที่ไม่ได้อยู่สงกรานต์กับทุกๆคนด้วย
อ๋อ อ๋อเอาไว้คราวหน้ามีโอกาสมาเล่นสงกรานต์กันนะครับ
네.
เชิญนั่งต่อครับโอเคแต่ที่แน่ครับตามธรรมเนียมอยู่แล้วมาเมืองไทยของเราก็จะต้องพูดภาษาไทยกันสักนิดหนึ่งไม่ทราบว่าคิมอูบินพูดภาษาไทยได้ไหมครับหรือพูดคำไหนได้บ้างโชว์ให้ดูหน่อย
앉으세 요
คิดถึงนะเธอคิดถึงนะเธอ
เข้าใจไหมคะคิดถึงนะแตง
อ๋อ คิดถึงนะเตง
คิดถึงนะเธอ
ต้องบอกว่าเวลาพูดอ่ะมันต้องมีท่าทางนิดหนึ่งครับ
근데 말할 때 뭔가 조금 표정이나 포즈나 이런 게 있어야 된대요.
네.
เดี๋ยวคิวทำให้ดูก่อน
네.
แล้วคุณบูบินทำตามผม โอเค
이렇게
สมมติเจอเขาเจอนางเอก สะกิดปุ๊บ เขาหันมาปั๊บพูดว่า คิดถึงนะตัวเอง
คิดถึงนะเธอ
คอมันต้องเอียงด้วย ใช่ใช่ถ้ายืนนี่จะหนักเลย คิดถึงนะตัวเอง
คิดถึงนะเธอ
ขอปรบมือได้คิมอูบินแล้ว น่ารักมากครับโอเค